รับมือกับปัญหาสุขภาพในกลุ่มโรค NCD ได้แก่เบาหวาน หลอดเลือดสมอง หัวใจ มะเร็ง และความดันโลหิตสูง ความลับสารสกัดจากข้าวโพดม่วง คุณทราบหรือไม่ว่าข้าวโพดม่วงเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ เส้นใยอาหาร และสารสีม่วงแอนโทไซยานิน สูงติดอันดับ1ใน 5 ของอาหารที่มีแอนโทไซยานินสูง ซึ่งความลับของธรรมชาติสารสีม่วงนี้ สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ จากงานวิจัยล่าสุดปี 2020 โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คิดค้นส่วนผสมสารสกัดจากธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติลดคอเลสเตอรอล และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ได้รางวัลนวัตกรรมสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สู่การนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร DCL ผลิตภัณฑ์ DCL ที่อัดแน่นไปด้วยสารสกัดสำคัญแอนโทไซยานิน สารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สไปรูลีนา โคเอนไซม์ Q10 และวิตามิน B1 B3 B12 และวิตามิน C ที่มีคุณสมบัติในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอล น้ำตาลในเลือด กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมการทำงานของระบบภายในร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการดูแลสุขภาพ เพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นกับผลิตภัณฑ์ DCL